สวัสดีค่ะ โค้ชมอลลี่มาแล้วนะคะ ขอบคุณก่อนนอนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ น้องปุ้ยนะคะ คุยกันเมื่อตอน ค่ำนะแล้วหลังจากนั้นน้องปุ้ยก็นำผลไม้อร่อยๆมาให้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ พอดี น้องเขาเพิ่งจะสูญเสียญาติ ผู้ใหญ่ที่นับถือเหมือนเป็นคุณพ่อคุณแม่ คนที่สองของครอบครัวเลยนะคะ ก็ได้ คุยกับน้องว่า อันเนี้ย ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะแล้วก็ระหว่างเนี้ย เราทำอะไรให้ท่านได้บ้าง ในฐานะศาสนิกชนนะคะ เราก็ทำบุญตักบาตรค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศแผ่ส่วนกุศลไปให้ท่านนะคะดวงวิญญาณท่านเนี่ยรับรู้ได้ค่ะคือจริงๆเนี่ย เขาบอกว่า ถึงแม้ว่า ดวงวิญญาณนั้นนะคะ จะไปจุติแล้ว อีกที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่า กระแสจิตของเราที่ส่งไปนะคะ ยังไงเนี่ย เขาได้รับค่ะถึงแม้ว่าเขาจะไปอยู่ในร่างใหม่ นะคะเพราะว่ากระแสจิตของเราเนี่ยส่งไปถึงเขาค่ะก็ขอให้ทำนะคะเป็นอะไรที่ดีๆค่ะ แล้วก็ อีกอันนึงเวลาที่นึกถึงคนที่จากไปแล้วเนี่ยนะคะให้เรานึกถึงแต่ภาพที่ดีๆภาพที่มีความสุขค่ะ แล้วก็ให้ คิดเลยว่า ถ้าท่านมีจิตที่ อะไรที่อย่างรู้ได้ท่านก็คงอยากให้เรามีความสุขไม่อยากให้เรามีความทุกข์นะคะ ก็อันนี้ เป็น อันหนึ่งที่มาขอบคุณน้องที่ เลย มี หัวข้อที่จะมาแบ่งปัน ในวันนี้ค่ะก็จากหนังสือสูญเสียแต่อย่าให้เสียศูนย์เนี่ยนะคะ ของ หลวงพ่อปัญญานันทมุนีค่ะก็ท่านใดสนใจก็ ซื้อหาอ่านได้ใน ที่วัดชลประทาน นะคะก็วันนี้ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ